สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Deadby Daylight โดยผม DiickOmega นะครับผม วันนี้ Road to rank หนึ่งนะ เหมือนเดิม ขึ้น rank ยากเหลือเกินอ้าวเข้าห้องแต้มเลือดอะ ได้ซื้อเลย ซื้อ การ ซื้อของในห้องเลือดนะผมจะซื้อ เฉพาะอุปกรณ์นะแต่ถ้าเป็นพวกมอบแต้มเลือดโบนัสอะไรเงี้ยผมจะซื้อตั้งแต่ อันเขียวขึ้นไปนะ แต่อนาคตอันเขียวจะไม่ซื้อนะเพราะก็ซื้อไปก็ไม่ได้ใช้นะ เอ้ยกดผิด ซื้อเฉย ไม่เคยได้ใช้ offering เพิ่มแต้มเลือด สักทีนะ อันไหนแต่ว่าพวกกล่องพยาบาลอะไรเงี้ยผมซื้อหมดนะ โชคเพิ่มขึ้นอย่างมากก็ซื้อไปก่อน ไม่รู้ว่าใช้ได้อะไรนะ อันเขียวซื้อแล้วอ่ะ โปสการ์คนรักนะครับ offering แดงต้องซื้อนะครับ รูปปัดคริสตัลอ๋ออันนี้ใช้กับไฟฉายไม่ต้องซื้อนะ อันนี้ใช้กับกล่องพยาบาลต้องซื้อ แต้มเลือดโบนัสซื้อไป ได้แจ๋ว เอ้ยอันนี้มีกล่องม่วงนะ เพิ่มชาร์จกล่องพยาบาล12ชาร์จพอดีเลยครับได้ใช้แน่นอนนะ หนีเร็วเค้กเอาไปก่อน มันได้ทุกคนนะผมชอบอันที่แบ่ง อ้าวเดี๋ยวเร็วเค้ก ได้แค่คนเดียวผมเข้าใจผิดนะเนี่ย ไม่เป็นไร ถุงมือยังไงนะ อันนี้เลนตัวนี้น่าซื้อนะผมชอบเพราะมันเป็น add-on สำหรับอุปกรณ์นะผมชอบผมได้ใช้แน่นอนนะ แต่ add-on ที่ไม่ใช่อุปกรณ์เนี่ยผมไม่ค่อยอยากซื้อนะ เนี่ยแต้มเลือดโบนัสอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่ โอเค เอ้ยมี ป้องกัน ของแล้วก็อุปกรณ์เสริมหายนะอันนี้ต้องซื้อนะผมหามานานมากนะ แต่อันนี้มีน่าซื้อเยอะเลยนะ อันนี้มอบแต้มเลือดโบนัสไม่เอา ยังไม่ถึงแรงหนึ่งนะต้อง ถึงเอาชีวิต คุณเล่นเกมคนใดคนหนึ่งนะอยากได้ offering ตัวนี้พอดีนะ กล่องสุ่มนะ ประแจหนีบอ๋อ ประแจหนีบจะช่วยในเรื่องของถ้าทำลายตะขอเนี่ยมันจะเพิ่ม เวลาการเกิดใหม่ของตะขอได้นาน15วิเนี่ย มันค่อนข้างเป็นการ perk ที่ถ่วงเกมดีนะ มีเร็วเค้กเดี๋ยว แผนที่สีรุ้งแผนที่นะสำหรับเหมาะสำหรับมือใหม่นะ มือเก่าก็ใช้ได้นะครับแต่มือเก่าไม่ค่อยใช้กันนะ แต่ว่ามือใหม่เนี่ยมันจะเหมาะกับการ ที่เอาไว้ส่องแผนที่นะตรงไหนมีเครื่องตรงไหนมีโทเทมนะครับถ้าใส่ add-on ไปนะ แต่แผนที่แดงนะเห็นโทเทมของ ฆาตกรอยู่แล้วนะตัวนี้ ทุกคนรอดชีวิตผู้รอดชีวิตทุกคนเริ่มเกมใกล้ๆกันนะ คุณเจแดงนะครับ ปั๊บ พอละเดี๋ยวนะขอดูอีกที โอเคไม่มีอะไรน่าซื้อ จริงๆก็อยากซื้อหมดแหละแต่ เล่นเกมดีกว่าผมเล่น Add-on ไม่ใช่ Offering เป็น พิมพ์เขียววิโก้นะถ้ามีสิ่งปลูกสร้างหลักนะโอกาสที่ช่องทางหนีจะเกิดขึ้นใต้สิ่งปลูกสร้างหลักนะเพิ่มขึ้นมหาศาลนะ เจ๋วเลยนะ ถ้าเกิดอยู่เป็นคนสุดท้ายนะครับหาท่อตรงนั้นได้นะ ผ้าพันแผลนะครับเพิ่ม8ชาร์จ ตัวนี้ลดลง8ชาร์จแต่เพิ่มความเร็ว 25% สรุปแล้วผม เพิ่มความเร็วในการรักษา 25% โดยไม่เสียอะไรเลยนะ เหมือนเดิมนะสูตรเดิมนะครับ แล้วก็รอนะรอห้อง ระหว่างนี้ก็ มีเครื่องดื่มก็ดื่มรอไปนะ ได้ยินเสียงไหมครับ ไพเราะดีนะ เหมือนจะทิ้งแช่ไม่นานนะครับ เป็นวุ้นด้วย ผมไม่ได้เมาทุกวันนะครับ แต่เมาทุกครั้งที่มีโอกาสนะฮะ เดี๋ยวรอห้องไปฮะ ชิวๆ รอห้องตอนดึกค่อนข้างนานนิดนึงนะถึงนานมากนะครับ รอบนี้เจอเพื่อน perk เต็มหมดนะฆาตกรน่าจะเหี้ยมนะฮะ รอต่อไป อ้าวเพื่อนเสียไปตอนไหน รอเสียงรอเสียง เหมือนอัดคลิปใน Android นะครับจะไม่เหมือนกับ iPhone เท่าไหร่ จริงๆก็ เคยใช้ iPhone แต่ไม่เคยใช้อัดคลิปเกมนะ ถ้าอัดคลิปเกมเนี่ยจะใช้ iPad มากกว่า จริงๆถ้าเล่นเกม อะไรพวกก็ตามเนี่ย ก็อยากซื้อบนพวก iPad หรือ iPhone เนี้ยนะครับเครื่องมันไวดีนะ แต่ความรู้สึกของผมคือ เดี๋ยวนี้เครื่อง 3-4 พัน ของ Android ก็ มีผลเท่ากันนะเล่นเกมได้เหมือนกัน ก็ไม่รู้จะเปลืองตังค์ซื้อเครื่อง 2-3 หมื่นเพื่ออะไรนะ มาคนแก่บนเสร็จนะฮะ เครื่องอยู่ขวามือนะไป ไม่เชิงขวามือ ไม่กลางแมปนะ เดี๋ยวก็ฆาตกรก็มาครับ มาแล้วครับ ไปก่อน โอ้จี ดูเขาจุกกันดีกว่า แล้วก็ปั่นตรงนี้แหละ โอ้โหเลเทอร์เฟสครับ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนใจมาได้เราตอนไหนฮะ เราก็ชิวๆไปฮะเล่นไป มาแล้วครับ โดดก่อน ได้เปรียบ ขึ้น ไม่ขึ้นนะ พวกซ่อนอยู่ที่ <laughs> มาโจ๊กเด็ก LT ต้องซ่อนอยู่ตรงนี้ ตามผมละ ไม่ตามผมหรอกขวดเลย ผมซ่อนบ้างนะ ซ่อมต่อ เป็นผู้นำความฉิบหายและบรรลัยมาให้เพื่อนนะ เครื่องช็อตด้วยนะ อย่าเรียกว่าเครื่องช็อตเลย เขาเรียกเครื่องระเบิดนะ คุณมานี่กิ้งก้องนะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ <laughs> ผมขอโทษนะครับ ที่ลากฆาตกรมาหาคุณนะ ผมว่า อ๋อ แอนิเมชั่นของ เกมนี้เป็นงี้นี่เองนะ พอซ่อมเครื่องปั่นไฟก็คือ กล่องที่เราถืออยู่ก็วางไว้ข้างๆกันนะ แจ๋วเลยนะ ภาพสวยนะครับเกมนี้ผมชอบ เมื่อก่อนผมเคยเล่นแต่ Identity Fight นะ ซึ่งเป็นเกมที่มันเลียนแบบเกม Dead by Daylight นี่แหละ เคยจัดทีมแข่งด้วย แต่ว่าไม่รอดนะ โอ้โห กว่าจะกด เกือบกดไม่ติดนะ ยัง 5 เครื่องอยู่นะ เครื่องปั่นไฟ เราต้องเคลียร์เครื่องจุดสุ่มเสี่ยงนะ เครื่องในทุ่งข้าวโพดเมื่อกี้นะครับ เครื่องเราแรกที่เราปั่นนะ รักษาเสร็จนะ เหมือนเขาไม่ค่อยเข้มนะ Leatherface คนนี้นะ ถ้างั้นเราปั่นเครื่องจุดสุ่มเสี่ยงก่อนนะ แต่เขาก็อยู่จุดสุ่มเสี่ยงตลอดนะ เนี่ย เขายังอยู่ตรงนี้ตรงทุ่งข้าวโพดอยู่เลย เฮ้ย บ้าบอ เขาเฝ้านะครับ ไม่เฝ้า ไม่เฝ้าช่วยเลย ไม่เฝ้าช่วยเลย Leatherface ช่วยยากครับ จะทำอะไรผมไม่รู้ครับ Leatherface ช่วยยากครับ บอกให้ ล้มหมดนะ อย่าว่าไปนะครับ ล้มนะครับ ถ้า Leatherface เฝ้านะ ล้มหมดนะ มีกระโดดเรียกแขก ผมก็พยายามเคลียร์เครื่องที่น่ากลัวที่สุดออกนะ อ๋อ เครื่องที่ข้าวโพดจบแล้วนะ โอ้โห ใช้ไม้บ้านเล็กไปด้วยแล้วครับ แต่ผมเอา offering มา ท่อจะเกิดอยู่ตรงนี้นะ ท่อจะเกิดอยู่ที่นี่นะ หรือเปล่านะ ลักษณะการเดินของเขาเหมือนเขาเฝ้านะครับเขาเฝ้านะครับ เขาเฝ้านะครับ ช่วยยังไงครับ ถามก่อนนะฮะ ต้องล่อคนหนึ่งนะ ต้องล่อหนึ่งคนนะ ผมลงแล้วนะผมช่วยเองนะไปแล้ว โคตรเสี่ยงนะ ไม่ต้องห่วงต้องหิวอะไรงั้นนะไปครับ ห้ามล้มที่นี่เด็ดขาดครับ แต่ผมจะเสี่ยงนะ เหมือนเขาไล่คนเหมือนเขาไล่เพื่อนอีกคนนึงอยู่นะ ผมจะเอาเครื่องนี้ให้เสร็จนะจุดสุ่มเสี่ยงทั้งหมดจะต้องเสร็จนะครับ แจ๋วครับ ตอนนี้เครื่องที่ยังไม่เสร็จครับกระจายนะ แต่มันมี2เครื่องติดกัน จำได้มันมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะที่ยังไม่เสร็จตรงนี้ งานเข้าแล้วครับ3เครื่องติดกันนะ ไม่เป็นไรครับผมเอาเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเสร็จให้ได้นะ เลเทอร์เฟสเรื่อยโอ้กำลังพูดเลยเลเทอร์เฟสเรื่อยอยู่นะ ผมไม่ไปช่วยนะ เฮ้ย เขารู้แล้วครับ เขารู้แล้วไปช่วยเองก็ได้นะ วิ่งสวนเลยครับ ผมไม่ค่อยชอบมองหลังก็อย่างนี้แหละ เวลา กล้อง ไปไหนอะไปไหนละ ไปไหนแล้วโอ้เครื่องมันแยกกันอยู่นะหนึ่งเครื่องนะ เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วนะอ่ะรักษากัน เขาให้รักษาก็รักษานะ ปึ๊บ รักษาสูงสุดนะ ยังไงเกมนี้แรงก็ขึ้นครับ รับประกันเลยอะ ฆาตกรแบบนี้ด้วยนะ เรายังไม่เคยล้มนะ แค่เปิด ประตูได้ ก็เจ๋วเลยโอ้เพื่อน เลเทอร์เฟสมานะ ไปไกลชั้นไวนะ เลเทอร์เฟสมานะครับ ว่าแล้วครับเจ็บฮะ โดดก่อนนะปึ๊บ เอาเลือดมาใช้ หน้าต่างอยู่ไหนเอาสักบานไหม นี่หน้าต่างมามีกันแหละ ชิบหายแล้วครับเห็นเลเทอร์เฟสแล้วครับ ประตูนี้มาเปิดเลย เปิดล่อหน้าล่อตาเลย มาแล้วครับ อะไรจะตามเราอยู่ได้ครับ อ๋อไปบ้านนี้ดีกว่า โดดล่อเลย ประตูนั้นจะเปิดอยู่ เดี๋ยวนะ เลเทอร์เฟสวิ่งตามเรานะ โดยทฤษฎีเพราะฉะนั้นเราจะวิ่งกระสวนกระแสทารา ไม่ โดดล่อครับ เขาเปิดประตูแล้วครับ เราจะไม่รีบออกนะ เราจะไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งนะ เลเทอร์เฟสอยู่นี่นะ เขายังคงอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว เขาตามเรามาครับ ต้องย้อนกลับออกฝั่งนู้นอย่างเดียวครับ ถ้าจะแต้มเต็มนะ เอาแต้มไม่ล้มเลยนะ ไปก็ไปครับ แต้มตัน2แต้มครับแต้มรักษาสูงสุดนะ แล้วก็แต้ม ไม่ล้มเลยนะ ยังไงก็บวกนะ แจ๋วเลยนะโอ้โห เหลือแต่แต้มจุกนะ แต่เราโอ้โห เหรียญแดง3เหรียญนะ ถือว่าโอเคครับ แต้ม 23,000 นะ โอ้โห มันนะเล่นตอนกลางคืนนะอย่างนี้นี่เองฮะ GG ครับผม ขอบคุณนะ ก็อย่างไรก็คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ยังไงรบกวนทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดติด กด See First นะครับ กด See First หรือกดติดตามเนี่ยก็จะเห็นผมเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะ ส่วนผมตัวผมเองยังไม่มีทีมนะครับใครจะชวนผมเล่นเกม Dead by Daylight เนี่ย เอาสนุกหรือขึ้นแรงก็ได้นะครับผมสามารถฝึกฝีมือได้นะ ซึ่งอย่างไรก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ